Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ กับผม Nisit Ketkaew ครับ และแน่นอนนะครับในยุคปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ตนั้นมีบทบาทสำคัญครับที่ทำให้ชีวิตของคนเรานั้นสะดวกและก็สบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งทำให้เกิดแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายครับ อย่างแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Instagram ก็ทำให้ใครหลายๆคนนั้นรู้จักและเป็นกระแสที่ฮิตกันอยู่ในปัจจุบันขณะนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดครับคุณยายเฮเลนอายุ 87 ปีนะครับที่มาจากรัฐเทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา เธอนั้นก็มียอด Follow นะครับกว่าล้านรายเลยนั่นเอง ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันนะครับว่าทำไมผู้หญิงคนนี้นะครับถึงมียอด Follow เยอะขนาดนี้เดี๋ยวจะได้ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ ในยุคดิจิตอลที่มีอินสตาแกรมเป็นพื้นที่สำคัญในโลกออนไลน์สำหรับคุณยายเฮเลนแวนวิลเคิลที่มาจากนอตวิลล์เทนเนสซีประเทศสหรัฐอเมริกา ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่โดดเด่น และมีตัวตนโลดแล่นในอินสตาแกรมที่สำคัญคุณยายวัย 87 ปีรายนี้ได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศเป็นอย่างมาก และได้รับการยกย่องให้เป็นผู้สูงอายุที่มาแรงในอินสตาแกรมอยู่ในขณะนี้ คุณยายเฮเลนแวนวินเคิลหรือที่แฟนๆรู้จักกันในชื่อแบดดี้วินเคิลเป็นคุณยายหัวไฮเทคที่โพสต์ภาพแฟชั่นเก๋ๆผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งมีผู้ติดตามทะลุกว่า 1 ล้านคน และแซงหน้าคนดังวัยรุ่นคนอื่นๆ ซึ่งสมาชิกอินสตาแกรมส่วนใหญ่มาจากเพื่อนๆสมาชิกนักร้องดังอย่างนิโคริชชี่และไมลี่ไซรัส ล่าสุดคุณยายเฮเลนได้ถูกเชิญเข้าร่วมงาน MTV Video Music Award ในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้คุณยายเฮเลนอาศัยร่วมกับหลานและเหลนวัย 19 ปี ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องเสื้อผ้าสีสันของเธอนั่นเอง ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเผยแพร่ภาพในโลกออนไลน์ของเธอนั้น เริ่มต้นเมื่อเธอสวมเสื้อผ้าและกางเกงขาสั้นนอนอาบแดด เมื่อเหลนของเธอมาเห็น จึงได้ขอถ่ายภาพเก็บไว้ จนกลายเป็นการแชร์โพสต์ครั้งแรกของเธอนั่นเอง ซึ่งภายหลังจากนั้น เธอก็ได้เป็นหนึ่งคนดังในอินสตาแกรมที่มีผู้ผลิตเสื้อผ้าส่งสินค้าตัวอย่างมากมายเรียงแถวเข้ามาอวดแฟชั่นให้เธอได้ทดลองใส่อย่างเพลิดเพลิน และนอกจากภาพสุดเปรี้ยวแนวสุดชิคที่กระชากใจผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากแล้วนั้น เธอยังได้อัดคลิปวิดีโอในอิริยาบถต่างๆ ซึ่งสร้างความน่ารักและรอยยิ้มแก่ผู้ที่พบเห็น โดยภาพและคลิปวิดีโอต่างๆนั้น จะเห็นถึงความเป็นตัวตนที่เธอเป็น มองเห็นในสิ่งที่เธอชอบ ว่าเธอนั้นมีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่น และทำไมเธอถึงได้กลายเป็นผู้สูงอายุที่มาแรงที่สุดในอินสตาแกรมอยู่ในขณะนี้
Hi, I'm Baddie Winkle, and my tip for being stylish is color and more color. The first thing I want to show you is my favorite color, and it's by Brian Lichtenberg. Tie-dye shirts, lots of tie-dye shirts. Hot pink. This would look great on anyone. And of course, I love my Drake shirt. A cute little shirt to wear for fun, but I like to wear it because it's a happy shirt. And hats I like. This is very tropical. These are really stylish now. And of course, I like my kimono because it's bright. And I look good in it in the morning when I'm having my coffee and cigarettes. And that is my closet.
ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าคุณยายท่านดังกล่าวนี้ทำไมถึงมียอด Follow มากกว่าล้านรายนั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกันต่อในบทวิพากษ์วิจารณ์กันครับว่าคุณยายท่านนี้นั้นทำไมถึงกลายเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับซึ่งจะได้ติดตามกันในช่วงต่อไปกับช่วงเกาะติดประเด็นร้อนนั่นเองนะครับและตอนนี้หมดเวลาลงแล้วพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไป กับข่าวที่มีการกดแชร์ และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับ Zap Social สวัสดีครับ
Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind. Free your mind. Free, free your mind.